สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูได้สอนเรื่องอะไรนักเรียนไปแล้วบ้างคะ น้องจำได้ไหมลูก เรื่องที่คุณครูสอนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะคือเรื่องศาสนพิธีพิธีกรรมและวันสำคัญทางศาสนานะคะ สำหรับวันนี้ก็คือเรื่องสุดท้ายของในบทที่4นะคะหน่วยที่1บทที่4เรื่องสุดท้ายก็คือการฝึกสติและสมาธิ นะคะ การฝึกสติและสมาธินะคะเป็นเรื่องสำคัญในพระพุทธศาสนา นะคะ ซึ่งเราชาวพุทธควรศึกษาให้เข้าใจนะคะลูก ดูนะคะความหมาย คำแปล ต่างๆนะคะสติแปลว่า ความระลึกได้ความนึกขึ้นได้นะคะหมายถึงการที่จิตตื่นตัวอยู่เสมอไม่หลงลืมไม่พลั้งเผลอนะคะต่อไปสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นแห่งจิตนะคะหมายถึงความมีจิตสงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพียงอารมณ์เดียวนะคะไม่คิดฟุ้งซ่านการที่ใจของเราจดจ่อแน่วแน่เช่นนี้นะคะเราจะเรียกว่าใจเป็นสมาธิ นะคะนี่คือสติและสมาธินะคะลูก ต่อไปวิธีการฝึกสติและสมาธิเบื้องต้นนะคะอันที่หนึ่งก็คือการสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา นะคะในขณะที่เราสวดมนต์ผู้สวดมนต์ก็ควรจะมีจิตตั้งมั่นอยู่กับบทสวดมนต์นะคะไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น นะคะทำให้จิตใจของเราสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ นักเรียนจึงควรฝึกสวดมนต์และ แผ่เมตตาให้สม่ำเสมอนะคะจนติดเป็นนิสัย จะทำให้นักเรียนมีจิตใจที่ผ่องใสและก็มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวฉลาดนะคะและก็จะมีผลการเรียนดีด้วยนะคะน้องต้องฝึกบ่อยๆนะลูก ต่อไปการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ นะคะสามารถฝึกได้หลายอริยบทอันที่หนึ่งน้องดูภาพไปได้เลยนะลูกฝึกปฏิบัติได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนไปได้เลยนะคะลูก หนึ่งการยืนอย่างมีสติ ยืนตรงปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวนะคะ นำมือกุมนำโทษนะคะลูกนำมือซ้ายกุมมือขวาแล้วยกขึ้นมาบริเวณที่หน้าท้องอย่างช้าๆ หลับตาก้มหน้าเล็กน้อยขณะที่หายใจเข้าเราภาวนาว่าพุทธนะคะขณะที่เราหายใจออกเราภาวนาว่าโธนะคะนี่คือการยืนอย่างมีสติน้องดูภาพไปด้วยนะลูก น้องฝึกปฏิบัติได้เลยลูก ต่อไปการเดินอย่างมีสติ นะคะก็คือยืนตรงปล่อยแขนไว้ข้างลำตัวเหมือนเดิมนะคะลูกนำมือซ้ายกุมมือขวานะคะแล้วยกขึ้นมาบริเวณที่หน้าท้องอย่างช้าๆนะคะลูก ยกเท้าขวาก้าวพร้อมกับภาวนา ขวาย่างหนอนะคะ ยกเท้าซ้ายก้าวพร้อมกับภาวนาว่า ซ้ายย่างหนอนะคะปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆโดยกำหนดสตินะคะให้จดจ่ออยู่กับการเดินนะคะลูก ต่อไปการนั่งอย่างมีสติ นั่งขัดสมาธิบนพื้น วางมือไว้บนตักโดยให้มือขวาทับมือซ้ายนะคะลูก น้องฝึกได้เลยฝึกได้เลยฝึกปฏิบัติได้เลยนะลูก นั่งตัวตรง หลับตาลงนะคะขนาดหายใจ ภาวนาหายใจเข้านะลูกภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธนะคะปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆโดยมีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจของเรานะคะ ต่อไป การนอนอย่างมีสติ ดูภาพเลยนอนนะคะนอนยังไง นอนให้มีสตินอนยังไงคะนอนตะแคง ด้านขวา นะคะใช้แขนเท้ากับศีรษะ นะคะลูก วางเท้าเหลื่อมกันพอประมาณให้มีสติรู้อาการนอนนะคะ นี่คือการนอน ต่อไปการฝึกให้มีสมาธิในการฟังการอ่านการคิดการถามและการเขียน นะคะลูกสามารถฝึกได้ดังนี้ น้องดูเลยค่ะลูกภาพที่หนึ่งน่าจะเป็นที่ไหนเอ่ยน้องว่าที่ไหนคะลูกภาพนั้น มีคุณครูน่าจะเป็นที่โรงเรียนเนาะ นะคะลูกโรงเรียนแน่นอนเลย การฟัง นะคะภาพคุณครูกำลังสอนอยู่หน้าห้อง นะคะการฟังก็คือการทำจิตใจให้สงบนะคะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ได้ยินเพียงอย่างเดียวนะคะเพื่อให้เข้าใจในสิ่งที่เราฟัง ต่อไป 2 การอะไรคะ การอ่านนะคะ การอ่านก็คือการทำจิตใจจดจ่อกับเรื่องที่เราอ่าน โดยไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นๆนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจในเรื่องที่เราอ่านได้ดียิ่งขึ้น ต่อไป 3 การคิดนะคะ การคิดก็คือการพิจารณาเรื่องที่ฟังหรืออ่าน แล้วนำมาคิด วิเคราะห์อย่างรอบคอบและมีเหตุผลนะคะ จะทำให้เราได้รับความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ นะคะ ต่อไป การถาม 4 นะคะลูกการถาม คือการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ก่อนแล้วเราจึงจะถาม การถามเราควรถามเมื่อผู้พูด พูดจบนะคะ และควรถามด้วยคำถามที่สุภาพ ด้วยความที่สุภาพนะคะ ต่อไป 5 การเขียน การเขียนก็คือการมี ใจจดจ่อในสิ่งที่จะเขียนนะคะ และลงมือเขียนตามที่ได้คิดไตร่ตรองไว้แล้ว นะคะ ต่อไปสุดท้ายเลยนะคะ ของเรื่องนี้ประโยชน์จากการที่เราได้ฝึกสติและสมาธิ นะคะ มีประโยชน์หลายอย่าง อันที่หนึ่งจะทำให้เราเรียนหนังสือได้ดียิ่งขึ้น เพราะอะไรที่ได้เรียนดียิ่งขึ้น เพราะเรามีจิตใจที่สงบไงนะคะ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการเรียน จะทำให้การเรียนของเราดีขึ้น มีความเข้าใจในเรื่องที่ดีที่เรียนมากขึ้นนะคะ 2. ทำให้เราทำสิ่งต่างๆโดยไม่ผิดพลาด เพราะเรามีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำนะคะ 3. ทำให้เราสามารถทำงานได้มากขึ้นและได้ผลดี เพราะเรามีสติและสมาธิในการทำงาน นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ทำให้ หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเรามีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายเราจึงดีตามไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะลูกทำให้เป็นคนใจเย็นไม่วู่วาม เพราะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ จบแล้วนะคะ บทที่ 4 ของหน่วยที่ 1 หลังที่น้องเรียนจบไปแล้ว น้องก็ต้องทำแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ หน้าที่ 19 นะคะหน้าที่ 19 อยู่ในกิจกรรมที่ 1.7 ให้น้องตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องสติและสมาธินะคะลูกมีจำนวน 10 ข้อ หลังจากนั้นน้องทำแบบทดสอบหน่วยที่ 1 บทที่ 4 อยู่ที่ในหน้า 23 นะคะจำนวน 10 ข้อ สัปดาห์หน้าก็จะมาพบกับคุณครูในหน่วยที่ 2 นะคะ หน่วยที่ 2 ก็คือคนดีของชุมชนนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ